ค่ะแล้ววันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ส่วนตัวกระเป๋านี้เตยไม่ได้ทำเพิ่มเติมให้นะคะ เพราะว่าเตยลงแบบถุงแกงไปค่อนข้างหลายคลิปมากๆแล้วนะคะ ก็สามารถนะคะลองปรับขนาดนะคะ ตามความต้องการที่แต่ละท่านต้องการเองได้เลย อย่างเช่นถ้าเกิดว่าไซส์นี้นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเตยจะถักเป็นฐาน 12 แถว แล้วก็สูงขึ้นมา 15 แถวถึง 16 แถวนะคะ ทีนี้พอมาตรงนี้ค่ะที่เตยทำแบบนี้นะคะ จะอยู่ที่ 15 แถว เพราะเดี๋ยวความหนาของตัวกระเป๋าตรงขอบอะค่ะ มันจะหนาเยอะกว่านิดนึง เพราะด้วยความที่ว่า เราถักเป็นทั้งหมด 4 สาย ก็แถวสุดท้ายเตยทำเหมือนกันเลยนะคะ เก็บขอบเป็น X ก่อน 1 แถวเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นทำสายสั้นกันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักนะคะเป็น X มาตรงนี้จุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ ก็ถักมาเป็นแถวที่2 ในตรงช่องเนี้ยค่ะ แถวแรกเราใส่เป็น X ไว้ 2 หลักจะเหมือนกันกับการถักสายกระเป๋าของถุงแกงในแต่ละคลิปที่เตยลงไว้นะคะ หรือใครมีวิธีการแบบไหนอันนี้ไม่ผิดค่ะ สามารถปรับใช้กันได้ ก็ตรงนี้ค่ะ เตยจะถักมาจน ในส่วนของระหว่างที่เป็น X ตรงนี้นะคะเพราะตรงนี้คือ x 1 x 2เราก็ใส่ให้มันตรงกันในช่องนี้ อันนี้เดี๋ยวเตยจะเริ่มทำเป็นในส่วนของสายสั้นก่อน ดังนั้นสายสั้นค่ะ เตยจะถักไปทั้งหมดโซ่อยู่ที่ 50 โซ่ พอถักมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาคล้องกันกับในตรงของหลักนี้เหมือนกันเลยนะคะ นั้นเดี๋ยวตอนนี้เราถักสายโซ่ไปทั้งหมด 50 โซ่กันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักนะคะเป็นโซ่มาทั้งหมด 50 โซ่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นค่ะ ณ ตอนนี้เราก็จะมาถักเกี่ยวกับในข้างนี้ ก็จะถักเกี่ยวกันให้มันอยู่ในลักษณะแบบเดียวกันกับข้างนี้เลยนะคะ มันก็จะเป็นสายสั้นของแบบนี้ ดังนั้นตอนนี้ค่ะ เราก็ดึงขึ้นมา หลังจากนั้นก็ถักเป็น X นะคะ วนกันไปเลยค่ะ เหมือนเดิม พอมาถึงตรงนี้ เราก็ทำลักษณะแบบเดียวกันกับตรงนี้ได้เลย แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะถัก X วนไปกันอีกหนึ่งรอบ ซึ่งเป็นส่วนของขอบด้านนอกของตัวสายกระเป๋า แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะมาถักในส่วนของสายยาวกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นการถักสายในตัวของที่เป็นสายสั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เราถักเราก็จะถักวนกันไปแบบนี้เลยนะคะ ตามลายมันขึ้นมาเหมือนกันกับในตัวของใบก่อนๆหน้านี้นะคะ ที่เตยลงไว้ ทีนี้หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะถักเป็นในส่วนของขอบด้านนอกของตัวส่วนของสายสั้น ตอนนี้เราก็จะถัก X ธรรมดาวนไปเลยนะคะ จนตรงนี้ค่ะ ก็ถักเป็น X ไล่ตามลายมาเรื่อยๆเลย และเดี๋ยวพอแถวต่อไปค่ะ เราจะมาถักในส่วนของที่เป็นสายยาวกัน ตรงนี้เราก็จะมาเริ่มต้นตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราถักเป็นในส่วนของ X เพื่อเก็บขอบด้านนอกของสายสั้นกันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ถักเป็น X วนมาในขอบของสายสั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เป็นขอบด้านนอก ทีนี้เราก็ถัก X ต่อกันมาเลยค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นต้นเป็นในส่วนของสายยาวกันนะคะ เวลาที่ขึ้นสายยาวค่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้เลย สังเกตดูนะคะ จะอยู่ตรงกันกับในส่วนของที่เป็นหลักตรงนี้นะคะ ที่ไม่ได้นับว่าตรงนี้เท่าไหร่ เพราะคือถ้าเกิดว่าหลายๆท่านอาจจะปรับฐานกว้างกว่านี้ สั้นกว่านี้ อันนั้นขอไปค่ะ ฐานส่วนของแถวอะค่ะ น้อยกว่านี้ หรือว่าเพิ่มจากนี้ก็จะได้ไม่ต้องคอยกังวลนะคะ ก็แนะนำให้ใช้หลักการตรงนี้เลยค่ะ ให้ตรงกับตรงนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะถักในส่วนของที่เป็น x ด้านในของส่วนที่เป็นขอบด้านในสายยาวกันอีกทีนึง ดังนั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะถักเป็นสายยาว ซึ่งสายยาวนะคะ ของเตยจะทำอยู่ประมาณ 80 ถึง 90 แต่ว่าถ้าตัวเตยเองที่สะพายก็จะอยู่ที่ 70 เพราะว่าคือขึ้นอยู่กับความสูงของแต่ละท่านด้วยนะคะ เอาตามความสะดวกของแต่ละท่านได้เลย ดังนั้นตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเตยก็จะถักสายยาวอยู่ที่ 80 โซ่นะคะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ที่เตยบอกว่าทำโซ่ 80 ใช่ไหมคะ แต่พอวัดร่องแขนแล้วมันอาจจะสั้นไปสำหรับลูกค้าเตยใช่ไหมคะ เตยก็จะเพิ่มตรงนี้ให้กับลูกค้าเป็น 90 โซ่นะคะ แล้วทีนี้ก็สังเกตดูค่ะ เวลาที่เราเอามาใส่ ก็จะใส่เหมือนกับในตัวของด้านข้างนี้เลย ก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถัก X ค่ะได้ค่ะ ถัก X มาจนถึงตรงนี้ แล้วก็ทำโซ่ลักษณะแบบเดียวกันได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวพอเราถักแถวนี้เสร็จเรียบร้อย ก็จะถักเป็น X เก็บขอบ ด้านสายของข้างนอกนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยมาวนเก็บสายด้านในทั้งส่วนสายสั้นและสายยาวกันอีกทีนึงนะคะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเตยก็จะถักในส่วนของสายยาวกันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นวิธีการนะคะของการถักสายกระเป๋าในส่วนของด้านในกันนะคะ ทีนี้เวลาที่ถักสายค่ะ ถ้าเกิดว่าใครถนัดมือขวาใช่ไหมคะ ก็แนะนำว่า ให้ลองมองอะค่ะว่าเวลาเราจับลายแล้วเราจะต้องเดินถักไปทางด้านไหนกัน ซึ่ง อย่างเตยถนัดขวา มันก็จะต้องถักไปแล้วให้ลายมันก็จะอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครถนัดซ้ายอะค่ะ ก็ จับ ถักถอยมาอีกทางหนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะว่าลายมันก็จะได้เป็นการที่ว่าถักแล้วเดินตามลายแบบนี้ได้เลย ทีนี้วิธีการค่ะด้านนี้ ทีนี้ เราก็จะเริ่มต้นด้านนี้เหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าด้านในอะค่ะจะถักไม่ยากก็จะลักษณะเหมือนกับการถักกระเป๋าถุงแกงปกติ เพราะมันจะอยู่ตรงมุมด้านใน ทีนี้ด้านนี้ค่ะ เตยจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการเก็บเชือกนะคะ เก็บปลายเชือก ก็จะทิ่มเข้าไปในรูเดียวกันตรงนี้เลย แล้วก็ถักเป็นโซ่หนึ่งเพื่อที่จะเก็บ งานตรงนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เตยก็จะถักเป็น X ตรงนี้ปกติเลย ขอโทษค่ะ ตรงนี้เตยจะถักถอยมาตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเกี่ยวตรงนี้ค่ะ เวลาที่เราดึงใช่ไหมคะ มันจะเหมือนกับว่าเดี๋ยวสายมันจะยืด เพื่อเพิ่มความทนทานนะคะ เตยก็เลยให้ ถอยมาตรงนี้ แบบนี้นะคะ นี่ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะถัก X ค่ะ วนกันไปเลยค่ะ เป็นส่วนของสายกระเป๋าด้านในนะคะ เตยจะเดินปลายเชือกตามลายไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเอาไฟแช็กลนปลายตรง เก็บ ปลายเชือกกันอีกทีหนึ่งนะคะ ให้มันเรียบร้อย หรือถ้าเกิดว่าใครจะเก็บเพื่อถอยเข้าไปในส่วนของ ตัวกระเป๋าตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะถัก วนกันไปแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ตรงส่วนของสายกระเป๋ามันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวในส่วนของด้านในเราก็จะไปถัก กันอีกรอบหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้พอเตยถัก X ด้านในของส่วนสายแล้วใช่ไหมคะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บ เตยก็จะถักเหมือนกันเลย คล้องเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็ เก็บงานตรงนี้เลย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ในของเวลาที่เก็บค่ะ เตยดึงปลายเชือกมาก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาคล้องกับตัวโซ่ด้านนี้นะคะ หลายๆท่านที่สอบถามว่าทำไมเตยถึง ต้องใช้ไฟแช็กลนไม่ใช้ลนได้ไหม คือไม่ลนได้ค่ะ แต่ว่าปลายเชือกมันจะลุ่ยนะคะ ก็ตามที่ หลายๆท่านสะดวกกันได้เลยนะคะ แต่ที่แนะนำให้ลนไฟไว้มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ปลายมันจะไม่ลุ่ย หรือถ้าเวลาลนก็อาจจะปรับไฟแช็กให้มันลนนิดเดียวไปปลายเชือกนะคะ นี่ ตรงนี้เราก็จะเอามาคล้องกับด้านนี้เลยค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ เวลาที่สอดปลายเชือกค่ะ เตยก็จะค่อยๆสอดเข้าไปแบบนี้นะคะ หรือถ้าเกิดว่า ใครมีเข็มเก็บปลายเชือกใช่ไหมคะ ก็สามารถใช้เข็มเก็บปลายเชือกได้ เตยจะค่อยๆสอดเข้าไปในแต่ละช่องของลายกระเป๋าได้เลยนะคะ นั้นเดี๋ยวเตยก็จะมาแนะนำการถักสายกระเป๋าด้านในกันต่อก่อนอีกทีนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปลนไฟแช็กเก็บปลายกันอีกทีนึง ในส่วนของสายด้านในค่ะ เตยจะเริ่มต้น ตรงนี้ ก็จะเริ่มเหมือนกับ ถักกระเป๋าถุงแกงของใบกันก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ขึ้นต้นโซ่1แล้วก็ ถัก X ทีนี้เดี๋ยวเตยก็จะถักวนกันไปเลยนะคะ ตรงหัวมุมก็จะเก็บเป็น A ที่ว่าถัก X 2 ครั้ง ถัก X แล้วรวบทีเดียวนะคะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะถักกันไปแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักในส่วนของที่เป็นนะคะ X ด้านในของตัวสายกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเก็บ ปลายเชือกค่ะ เตยก็จะคล้องเข้ามาในโซ่ตรงนี้ใน X ตรงนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ แล้วก็ ดึงปลายเชือกเข้ามาค่ะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมาคล้องตรงนี้ เพื่อที่มันจะได้เป็นลายเดียวกัน วิธีการค่ะ เกี่ยว2เส้นหลังตรงนี้นะคะ ให้มันคล้องขึ้นไปแล้วอยู่ตรงระหว่างกลางของโซ่ แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ได้เลย ทีนี้มันก็จะออกมาเป็นลายโซ่ลายเดียวกันแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บปลายเชือกโดยการใช้ไฟแช็กรนกันนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเตยก็ จะขอเก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการถัก4สาย ที่เป็นแบบสายถือแล้วก็สายสะพายนะคะของกระเป๋าถุงแกง ถ้ายังไงก็ขอฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อยไปด้วยนะคะ และสามารถสั่งซื้อเชือกร่มได้ค่ะที่เพจคือดีแฮนด์เมดตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเตยจะพยายามทำคลิปใหม่ๆลงเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ แล้วก็ทุกๆคำแนะนำกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ